นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก 30% นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของกระบวนการก่อฉาบ จะมีบัวนะครับมาอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
รายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้และเคล็ดลับต่างๆ ทั้งในเรื่องของ ICT และการใช้ชีวิตประจำวัน เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีทำเองได้โดยไม่ต้องง้อช่าง ถ้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ กับเรียนท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยกับรายการ1วัน1เคล็ดลับกับ Mr. PK นะครับ ซึ่งแต่ละวันนั้นนะครับ ผมก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเคล็ดลับ ICT หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมก็จะมีเคล็ดลับมาฝากทุกท่านเหมือนเช่นเคย จะเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลยนะครับ
วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพากันมาทำบ่อปลานะครับ แล้วก็เป็นบ่อน้ำให้กับพระแม่ธรณีแล้วก็ปู่อือนคราชนะครับ นี่คือตอนนี้กำลังทำการปรับนะครับหน้าดินแล้วก็ปรับสถานที่นะครับ ก็คือตอนแรกเราก็จะมีต้นไม้นะครับ แล้วก็จะมีบ่อปูนะครับ แล้วก็จะมีแท่นพระแม่ธรณีนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการปรับนะครับ แล้วก็ทำบ่อขึ้นใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็จะค่อยเอาพระแม่ธรณีแล้วก็องค์ปู่นะครับ อยู่ด้วยกันนะครับในบ่อเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังจากที่เราได้ทำการอันนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ
Let's go.
เอาละครับตอนนี้นะครับก็เริ่มก่อฉาบขึ้นมาแล้วนะครับ ลักษณะการของบ่อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนท่อพักเราก็จะเอาไปไว้ฝั่งนู้นนะครับ ท่อพักในเรื่องของการปล่อยน้ำนะครับ ในเรื่องของการที่จะเอาไว้ในเรื่องของการทำบ่อบำบัดนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะ นี่ครับ อันนี้ก็คือ ทีมงานนะครับ ช่างบ้านนาสะแบงนะครับ คุณพี่เลินนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ นี่ก็ ทำงาน แบบไม่ต้องกลัวแดดนะครับแล้วพี่ <laughs> แบบไม่ต้องกลัวแดดนะครับ เพราะว่าเรามีร่มนะครับ <laughs> ครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก 30% นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของกระบวนการ ก่อฉาบนะครับ นี่ก็อีกฝั่งนู้นก็ ส่วนในเรื่องการก่อฉาบนะครับ เราก็จะในเรื่องของบ่อเนี่ยนะครับ เราก็จะก่ออิฐขึ้นมาอีก นะครับ เพื่อจะไม่ให้มันไปกระทบกับตัว ฝาบ้านโดยตรงนะครับ หรือว่าผนังบ้านโดยตรงนะครับ ก็จะมีอิฐแถวนี้เรียงยาวไปนี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะดำเนินการทำบ่อบำบัดนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับหลังจากที่เราใช้ระยะเวลาประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ ในเรื่องของการ ก่อฉาบนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับด้านนอกเรายังไม่ได้ฉาบนะครับ เราจะทำการเทพื้นนะครับ ด้านในนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการฉาบนะครับ ด้านในก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ ฝนตกทำให้ทำการ ในเรื่องของการ ก่อสร้างนะครับ ในเรื่องของการทำบ่อปลาเนี่ยนะครับ ก็ เสียเวลาไปประมาณเกือบ 20 นาทีนะครับ เพราะว่าต้องรอให้ฝนหยุดก่อนนะครับ อันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ ปล่อยๆแล้วนะครับ ก็มาทำต่อนะครับ นี่ก็เมื่อกี้นะครับเป็นขั้นตอนในเรื่องของการโรยปูนนะครับโรยหน้านะครับ เพื่อจะให้ตัวปูนที่เราได้ทำการเทพื้นลงไปนะครับ ก็แข็งตัวเร็ว เร็วขึ้นนะครับ ก็จะทำการ เกลี่ยหรือว่าการฉาบหรือว่าในเรื่องของการปรับแต่งให้มันสวยงามนะครับ อันนี้เป็น ลักษณะของบ่อปลาที่เราจะทำการ เป็นบ่อเลี้ยงนะครับ ก็คือเอาไว้เลี้ยง ปลานะครับ แล้วก็จะมีพระแม่ธรณีนะครับ ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ ปู่อือลือนคราชนะครับ ก็คือเป็นองค์ปู่นะครับ ที่ตั้งอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็อยู่จากมุมนี้ ตรงกลางก็จะเป็นบัวนะครับ แล้วก็จะมี อะไรตกแต่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปตกแต่งอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ มาดูนะครับวิธีการนะครับ ของ ช่างนะครับ คุณพี่เลินนะครับ ก็อันนี้กับทีมงานนะครับ ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก 80% นะครับ ก็ให้พี่แกทำเป็นบ่อไว้นะครับ ส่วน การตกแต่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาทยอยตกแต่งทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ก็ถ้าเรา ตกแต่งตอนนี้นะครับ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของงบประมาณนะครับ บานปลายนะครับ นะครับที่ คลิปที่แล้วนะครับ ได้พาทุกท่านมาดูในช่วงของ การก่อสร้างนะครับ ก็คือการทำ บ่อนั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ เป็นการ ฉาบปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พูดถึงว่าเก็บรายละเอียดแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทาสี ยังไม่ได้ตกแต่งนะครับ ก็คือเราจะเอาหินกาบนะครับทำเป็น รอยมาอย่างนี้นะครับ อยู่หลังพระแม่ธรณีแล้วก็องค์ พญานาคนะครับ ก็จะเป็นหินกาบนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็เราก็จะทาสีแล้วก็จะตกแต่งไปด้วยหินกาบเป็นลายเป็นลายนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ตอนที่มันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเรา ทำบ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามองจาก หน้าบ้านเนี่ยนะครับ ก็จะลงตัวพอดี นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการ จัดเตรียมนะครับ แล้วก็เราก็จะ ถวายนะครับ ผลไม้นะครับพานบายศรีแล้วก็ อาจจะมีธูปเทียนนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ พอเป็นพิธี นี่ก็เป็นพระแม่ธรณีนะครับ องค์นี้นะครับบูชามา 1,800 บาทนะครับ สวยงามนะครับ เป็น องค์ที่สวยมากนะครับ สวยมาก ส่วนองค์นี้ก็ องค์พญานาคนะครับ ตัวนี้ก็บูชามา 999 บาทนะครับ ส่วนบ่อนี้ก็ ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ตอนนี้ก็กำลัง ทดสอบระดับน้ำอยู่นะครับ ว่าเราจะต้องได้ ปรับปรุงตรงไหนไหมนะครับ <coughs> อันนี้เป็นระบบท่อนะครับ หลังบ้านนะครับ ข้างบ้านไปถึงห้องน้ำนะครับ ก็ นี่ก็เป็นอีกระบบหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้เราไม่ได้ทำเป็น ระบบท่อน้ำดีน้ำเสียนะครับ ก็คือ เราจะประมาณว่า ตัวนี้เราจะเน้นประมาณว่าเราเลี้ยงปลาหางนกยูงนะครับ แล้วก็จะมี บัวนะครับ มา อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยว เราจะมาแก้ไขปัญหานะครับ นี่ก็ถือว่าประมาณ 80% นะครับ ในเรื่องของการทำบ่อนะครับ แล้วอีก 20% ก็คือการตกแต่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าหลังจากที่เรา ตกแต่งเสร็จแล้วจะสวยงามขนาดไหนแล้วก็จะ เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ทุกท่านก็อาจจะมองไม่ออกเลย เอ๊ะมันเป็นคือบ่ออะไรนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของเพิ่งสร้างบ่อเสร็จนะครับ เรายังไม่ได้ทำการตกแต่งอะไรใดๆนะครับ มีแต่สร้างบ่อเสร็จแล้วก็เอาพระแม่ธรณีเข้าไปในบ่อ แล้วก็องค์ ปู่ อือลือนคราชนะครับ ที่ ได้บูชามานะครับ ก็เอามาใส่ที่บ่อนะครับ เสร็จแล้วก็จะมี การตกแต่งด้วยบัวนะครับ แล้วอาจจะมี ปลานะครับ แรกๆเราก็อาจจะเลี้ยงปลาหางนกยูงก่อน แล้วก็ช่วงหลังๆมาก็อาจจะมีปลา คาร์ปปลาอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในอนาคตเนาะ โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ บ่อหน้าบ้านนะครับ นะครับตอนนี้นะครับก็เป็นพิธี กราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยมีพระแม่ธรณีนะครับบีบมวยผมแล้วก็องค์ปู่พญานาคนะครับอือนคราช นะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ดำเนินการนะครับถวายบายศรีนะครับ ธูปเทียนผลไม้ น้ำแดงน้ำเปล่านะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับ บ้านนะครับที่เราได้ทำการสร้างบ่อปลานะครับหรือว่าบ่อน้ำนะครับถือว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เลยก็ได้นะครับเพราะว่าเรานำสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไปไว้ที่กลางบ่อน้ำนะครับแล้วก็ในอนาคตอย่างที่ผมได้บอกท่านผู้ชมไปว่าผมอาจจะมีในเรื่องของปลาสวยงามนะครับหรืออาจจะตกแต่งตรงนี้นะครับให้มีความสวยงามมากขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นการถวายบายศรีนะครับรูปพญานาคสามเศียรนะครับโดย ใบตองนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมี ขันห้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หมากพลูนะครับ นี่ก็ผลไม้นะครับน้ำเปล่านะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือเป็นการ ถวายนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ในบ้านไว้คุ้มครองตัวเรานะครับ ส่วนในเรื่องของบ่อปลานะครับก็ไม่ได้มี อะไรเยอะนะครับก็ตอนนี้เราแค่ทำเป็นบ่อนะครับแล้วก็กำลังทดสอบน้ำ นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น แท่นนะครับที่ประดิษฐานของ พระแม่ธรณีนะครับบีบมวยผมนะครับองค์นี้เป็นองค์ที่สวยงามมากนะครับ สวยงามมากจริงๆนะครับ ส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นในส่วนของ องค์ พญานาคนะครับที่เป็นกายทิพย์ขององค์ปู่อือลือนคราชนะครับที่เป็นที่โด่งดังของชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับแล้วก็บึงโขงหลงนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของ การถวายบายศรีแล้วก็ผลไม้ธูปเทียนนะครับของ ที่เราได้ดำเนินการนะครับทำบ่อให้ท่านนะครับแล้วก็ถวายธูปเทียนบายศรีบูชานะครับ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรชมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ
Okay. Yeah.